สวัสดีครับ ผมนายเอ Naam Som Mood เมื่อคืนช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มเนี่ย Super Earth ได้ทำการแจก Stratagem ใหม่ให้ใช้ฟรีแบบจำกัดเวลา นั่นก็คือปืนยิงระเบิดติดกำแพง หรือ Grenadier Battlement ในดาวหมึก ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าแจกได้ถูกเวลามาก แบบคนไทยเข้าไปนอนกันหมดแล้ว แต่ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะ Stratagem ที่แจกฟรีนี้จะแจกเรื่อยๆตลอด Major Order แถมถ้า Major Order ผ่าน เราจะได้ Stratagem นี้ไปปลดล็อกด้วย แต่กว่าจะถึงเวลานั้น ผมจะมา review ให้พวกคุณก่อนก็แล้วกัน ก็ stat คร่าวๆ หลังจากที่เรียกลงมาแล้ว Stratagem นี้จะค่อยๆ ขยายอย่างช้าๆ Stratagem นี้มีอยู่ สอง อย่าง คือกำแพงและปืน Grenade Launcher โดย Grenade Launcher เนี่ยจะมีกระสุนอยู่ที่ หกสิบ นัด ซึ่งใน หกสิบ นัดเนี่ยเป็นแบบแม็กเดียวด้วยนะ ไม่ต้อง reload คือแบบยิงได้รัวๆจนกว่ากระสุนจะหมดเลย ตัวปืนหันได้เกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ส่วนกำแพงจะเป็นกำแพงที่ต้องใช้กระสุนเจาะเกราะกลางขึ้นไปถึงจะยิงเข้า เลือดก็ถือว่าเยอะอยู่ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเลือดและค่า durable เท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องรอข้อมูลออกมาก่อน เดี๋ยวผมไปพิมพ์ไว้ในใต้คอมเมนต์ ในเรื่องของ cooldown ก็ถือว่าสั้นมาก เพราะมัน cooldown แค่ สอง นาทีเท่านั้น ขนาด Heavy Machine Gun และ Anti Tank Emplacement เนี่ย cooldown ยังตั้ง สาม นาทีเลยนะ ก็ต้องรอดูว่ามันจะแก้หรือเปล่า มาในเรื่องของการ review กันดีกว่า โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่า Grenade Launcher เนี่ยเป็นปืนที่จัดอยู่ระหว่างระดับ S และ A กันเลยทีเดียว แถม Grenade Launcher ที่มาพร้อมกับกระสุน หกสิบ นัด ที่ยิงได้แบบไม่ต้อง reload เนี่ยถือว่าโคตรเจ๋งเลยนะ ติดอยู่อย่างเดียวคือมันขยับไปไหนมาไหนไม่ได้ทำให้ถ้าเอาไปใช้แบบเชิงรุกเนี่ยคือจะไม่เหมาะเท่าไหร่ จะเหมาะในการใช้แบบเชิงรับหรือแบบป้องกันอะไรแบบนี้ซะมากกว่า อย่างเช่น ในภารกิจป้องกันหรือในภารกิจชักธงอันนี้ก็จะดีมากๆเลย ถ้าในอนาคต Stratagem นี้ออกมาแล้ว แล้วคุณอยากเอาอันนี้มาด้วย คุณอาจจะต้องเลือก Support Weapon ที่เอาไว้ใช้กำจัดตัวใหญ่มาด้วย เพราะ Grenade Launcher เนี่ยสามารถกำจัดตัวเล็กและตัวกลางได้ดี แต่กำจัดตัวใหญ่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ กำแพงที่มันให้มาเนี่ยในดาวบอดน่าจะดีมากๆเลยนะกันกระสุนได้แต่ไม่รู้ว่ากันระเบิดได้หรือเปล่า ตอนนี้ยัง review ไม่ได้เพราะมันให้มาแค่ในดาวหมึกเท่านั้น ก็ต้องรอดูอีกทีอ้ออีกอย่าง ให้ทายครับว่าศัตรูเนี่ยจะเดินอ้อมกำแพง เดินข้ามกำแพง หรือเดินทะลุกำแพงครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกผิดนะครับ เฉลยถูกทุกข้อ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยผมจะจัดให้ Grenadier Battlement ดีกว่า Heavy Machine Gun Emplacement แต่มันมีข้อเสียตรงที่ว่ามันไม่สามารถยิงตัวบินได้ ก็ค่อนข้างที่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นของแต่ละอย่างก็มีข้อดีและข้อเสียอยู่ในตัวมัน review ผมก็คงมีประมาณนี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ